นะครับ30 บาทให้กับผู้เสียชีวิตนะครับคนละ30ถ้ามีสมาชิก 1,000 ก็ได้ 30,000 นะครับถ้า 2,000 ก็ได้ 60,000 นะครับก็ง่ายๆนะครับง่ายๆ30 บาทพอหายไปเราเงินไหนมาเติมนะครับเราก็ขายขยะต่อ ทุกงานเราต้องมาทิ้งขยะนะครับถ้าไม่มีใครขายก็ไม่ต้องมาให้เพราะเงินก็เอาไปนะครับถ้ามีคนตายคนเสียชีวิตนะครับเราก็เอามาใช้แค่30 บาทนะครับมาใช้แค่30 บาทเท่านั้นเองถ้าขายได้40 50ก็เกิน30ไปก็เอาตังค์กลับไปนะครับก็ไม่ได้ไว้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับง่ายๆแต่ จะได้ก็ต่อเมื่อ3 เดือนไปแล้วนะครับ3 เดือนแรกเราต้องขายให้ได้เดือนละ100ครับเดือนละ100 3 เดือนก็300นะครับแค่นั้นแหละต่อไปก็ เติมเอาเท่าที่มีผู้เสียชีวิตกี่คนกี่รายแค่นั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วม รับฟังแล้วก็รับของนะครับ รับของด้วยครับเนื่องจาก อุทกภัยนะครับน้ำท่วมนะครับเกิด จริงๆก็หมู่แจกจะหนักกว่าพวกหน่อยนะครับที่แจกของ แจกเยอะเหลือเกินนะครับจนหมู่อื่นอิจฉา เมื่อไหร่ไปตรงไหนก็จะติดเมื่อไหร่จะมาแจกแถวนี้มั่งนะครับก็เลยแจ้งเราแจ้งไปเลยแจ้งภัย ว่าภัยแจ้งอุทกภัยไปทั่ว ตำบลเลยนะครับทุกตำบล ของเราเดือดร้อนหมดนะครับแจ้งไปที่จังหวัด นะครับถ้าเราไม่แจ้งไปเราก็ซื้อของไม่ได้
ราคาสูงกว่าหนาสั้นสูงกว่านะคะเพราะว่าอยู่มาเกิน1 ปีหรือยังนะคะถ้าอยู่มาเกิน1 ปี นำหนังสือนะคะรับรองไปให้ท่านกำนันหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่ตำบลไกรนอกหมู่ที่ 2มาเป็นเวลา1 ปีกว่า